ค่ะ สวัสดีค่ะ แอนนี่นันทพักษ์นะคะ วันนี้เราก็มาดูภาพยนตร์นะคะ เรื่องอีกาค่ะ จะกู่ร้องปองรักให้ก้องฟ้านะคะ คือเป็นภาพยนตร์ที่แบบต้องบอกว่าดูแล้วแบบซึ้งมาก
ซึ้งมาก
ดูไปแบบน้ำตาซึมไป น้ำตาไหลไปค่ะ แล้วก็ คือรู้สึกว่าแบบ คือต้องให้กำลังใจน้องๆเยอะๆอะค่ะ
ใช่
ที่แบบว่าคือเขา คือมีวงดนตรีขึ้นมาที่แบบน้องเขาร้องเพลงแบบเพราะมาก คือเล่นได้ดีแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีค่ะ ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงน้องเจนฝาก เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เจนนะคะอจิราภาอุปสาแก้วค่ะก็ เป็นเป็นกะเพิ่งหนูเพิ่งรู้เหมือนกันว่าทางวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยแบบ มีวงดนตรีอะไรเงี้ยคือเพิ่งรู้เป็นครั้งแรกเลยแล้วก็หนูรู้สึกว่ามันหนูประทับใจ <laughs> หนูประทับใจแล้วก็ดูจนจบแล้วหนูรู้สึกว่าแบบ มันควรมีไปเรื่อยๆค่ะแบบสานกันต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะน้องน้ำผึ้งค่ะ
ค่ะน้ำผึ้งนะคะศรีสกุลวรรณสถิตค่ะ ก็ดูหนังเมื่อกี้หนู <laughs> ซึ้งมากเลยค่ะหนูนั่งร้องไห้
อุ๊ย
<laughs> ก็ได้ค่ะหนูก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำแบบนี้ต่อไป ใช่
ค่ะ
อ่ะฝากผลงานกันก่อนผลงานอะไรกันบ้างช่วงนี้ครับ
ก็สำหรับแอนนี่นะคะ ฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องไหของผีค่ะ ที่กำลังจะปิดกล้องแล้วเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปจะเป็นซีรีส์ My Boy วุ่นนักรักซะเลยนะคะ ของจำดีฟิล์มโปรดักชั่นค่ะ ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับเจนนะคะก็เป็นซีรีส์วายนะคะ My Boy วุ่นนักรักซะเลยค่ะที่กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ค่ะ
ของหนูนะคะก็จะมีซีรีส์ My Boy นะคะวุ่นนักรักซะเลยก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ